เบิ่งอากาศค่ะทุกคน ทั้งฝน ทั้งแดด ทั้งลม ทั้งหนาว โอ้ย นี่แหละ ที่นี่คือไอร์แลนด์เหนือนะคะ อาหารเย็นค่ะทุกคน บ่ได้ต้มผักหลายนะคะ Wilaiguy อบหมูเสร็จแล้วก็ทอดมันฝรั่ง แล้วก็บดมันฝรั่งนะคะ ทอดไข่ดาวค่ะทุกคน ทอดไข่ดาวแล้วก็ Wilaiguy หุงข้าวนะคะ จะกินกับแกงหน่อไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguy สะใภ้ UK ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguy เป็นคือเก่าค่ะทุกคน ก็อยู่ในสภาพที่ทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไปเนาะค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือยังว่าแหละค่ะ ไผๆเข้ามาในช่องนี้ก็จะบอกว่า จักอีหยังมีแต่แนวลบๆประมาณนี้เนาะ Wilaiguy ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าไผเข้ามาแล้วก็รู้สึกเบื่อๆ Wilaiguy จะพยายามจะเปลี่ยนแนวแน่นะคะ ว่าอย่าให้หลายๆคนเข้ามารับชมรับฟังแล้วก็เบื่อหน่ายเนาะค่ะ สำหรับตัว Wilaiguy เอง Wilaiguy เป็นคนทำคลิป Wilaiguy ก็ยังเบื่อเลยค่ะ เบื่อตัวเอง เบื่อเด้ค่ะ เบื่อที่ว่าเป็นหยังคือเฮามีแต่เรื่องทุกข์ใจ คือมีแต่เรื่องที่มาเว้าออกมานำเสนอก็มีแต่เรื่องเครียดๆประมาณนี้ บ่แม่นว่า Wilaiguy บ่คิดนะคะ Wilaiguy ก็คิดอยู่ค่ะ แต่ Wilaiguy ก็จะพยายามหาหยังปะปนไปนำนะคะ ก็ชีวิตต่างแดนแต่ละคนนี่ก็บ่ได้คือกันเนาะค่ะ ชีวิตต่างแดนแต่ละคนก็แตกต่างกันไป สำหรับบางคนที่อยู่ในสภาพจิตใจ หรือว่าสภาพแวดล้อมคือ Wilaiguy Wilaiguy ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก่อนอื่น Wilaiguy ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็ให้คำแนะนำ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Wilaiguy ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะค่ะ Wilaiguy ก็ขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็มาแนะนำการใช้ชีวิตในต่างแดน บางเทื่อบางสิ่งบางอย่าง Wilaiguy ก็บ่เข้าใจ บ่ได้รู้ไปทุกสิ่งทุกอย่าง Wilaiguy ก็รู้นิดๆหน่อยๆ ประสบการณ์คือสิ่งสำคัญเนาะค่ะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเฮาอยู่แต่บ้าน เฮาบ่ได้ออกไปไส ใช้ชีวิตข้างนอก แล้วก็นั่งอยู่แต่ในบ้าน แล้วก็มาฟังคนนั้นคนนี้เว้า เฮาก็สิบ่ได้รู้ บ่ได้เห็นอีหลี หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ หลังจากที่ Wilaiguy ออกไปใช้ชีวิต ข้างนอก คือการไปทำงานหลายๆ ที่ ระยะเวลาปีกว่า ที่ว่า Wilaiguy ออกไปทำงานนะคะ ปีกว่า จะ 2 ปีแล้วมั้ง หรือปีกว่า ตั้งแต่ที่ทำงานเก่า ที่ทำงานเก่าน่ะก็ Wilaiguy ก็บ่ได้ทำงานประจำ แต่ว่าช่วงหน้าร้อนก็จะเป็นงานหลายคือกัน แล้วก็ Wilaiguy ก็จะวนเวียนไปสี่ห้าที่ ถ้าไผมีงานให้ Wilaiguy Wilaiguy ก็จะไปเฮ็ดแบบประมาณนั้นจั่งซี้นะคะ แต่ Wilaiguy ก็บ่ได้เลือกงานนะคะ ว่างานที่ Wilaiguy เฮ็ดนั้น เงินหลายบ่ คุ้มบ่ มันก็สิคุ้มบ่ มันก็บ่เชิงคุ้ม แต่ว่า Wilaiguy ขายแรงงาน บ่ได้เอาเงินไปลงทุนอิหยัง Wilaiguy ก็เลยคิดว่า นอกเหนือจากการใช้จ่ายในการเติมน้ำมงน้ำมันให้สามีขับรถไปส่ง Wilaiguy Wilaiguy ก็ยังเหลือเล็กๆ น้อยๆ เล็กๆ น้อยๆ อีหลีเด้อค่ะ บางเทื่อบางมื้อนะคะ แต่บางมื้อ Wilaiguy ก็จะได้หลายแน่ แต่ก็บ่เชิง บ่ค่อนข้างหลาย บ่ค่อนข้างหลายนะคะ แต่ Wilaiguy ก็จะเก็บสะสมไป สะสมเล็กผสมน้อยไปจั่งซี้นะคะ จน Wilaiguy ก็สามารถมีเงินที่สิไปจ่ายนั่นจ่ายนี่ ที่มันสำคัญสำคัญได้หลายๆ อย่างจั่งซี้นะ โดยที่บ่ไปยุ่งรบกวนสามีในเรื่องส่วนของ Wilaiguy จั่งซี้นะ นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็อยากให้คลิปนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจแหน่จักหน่อยเนาะ สำหรับไผที่ท้อ หรือว่าไผที่คิดว่าเฮ็ดงานหยังก็ซ่าง มันเป็นเงินน้อย บ่อยากไปเฮ็ดดอก เฮ็ดแบบนี้บ่อยากไปเฮ็ดดอก คันเฮ็ดงานแบบนี้น้อยชั่วโมง น้อยเงินน้อย นู่นนี่นั่นเนาะ แต่กี้ Wilaiguy เดี๋ยวสิเว้าเริ่มต้นก่อนว่า การทำ YouTube นี่ บางคนจะบอกว่า โอ้ย ยุ่งยาก แล้วก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยัง บ่ฮู้สิเฮ็ดแบบใด การทำ YouTube นี่ก็คือเป็นรายได้รายได้หนึ่ง แต่ละคนมีความสามารถบ่คือกัน Wilaiguy อยากจะมาแนะนำนะคะ สำหรับโต Wilaiguy Wilaiguy พยายามมาจะ 2 ปีแล้วมั้งนี่ Wilaiguy ก็ยังเฮ็ดคลิปบ่ทันได้ถูกใจหลายๆ คน Wilaiguy ก็พยายามบ่ได้ย่อท้อ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย บ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ ที่ Wilaiguy สิมีผู้ติดตามมาถึงขั้น 3,000 กว่าคนขนาดนี้ Wilaiguy ก็ โอ้ย แบบอดหลับอดนอนเหนื่อยนู่นนี่นั่น แต่ดีที่ว่าช่วงนั้น Wilaiguy ก็บ่ได้ทำงาน ถึง Wilaiguy สิทำงาน Wilaiguy บอกเว้าสู่กันฟังเนาะ Wilaiguy ไปทำงาน Wilaiguy ก็บ่ได้ย่อท้อ บ่ได้คิดว่า การทำคลิปนี่ มันบ่มีไผมาติดตาม บ่มีไผมาชม เซาเฮ็ดนู่นนี่นั่น หลายคนเขาก็ท้อ Wilaiguy เข้าใจนะคะ หลายคนก็ท้อ หลายคนที่เฮ็ด YouTube มาก็ท้อ ก็บ่อยากเฮ็ด แต่ Wilaiguy ก็ให้คิดว่าตอนที่เฮาเริ่มเฮ็ดใหม่ๆ กว่าเฮาจะมีผู้ติดตาม 1,000 คนและผ่านกฎมาได้ มันใช้เวลาดน แล้วก็ความพยายามของเฮามันหลาย แล้วทีนี้ก็ให้ Wilaiguy ปล่อยผ่านไปเลย Wilaiguy ก็คือสิบ่ปล่อยผ่านนะคะ ถ้าช่วงใดที่ Wilaiguy ท้อในการทำ YouTube Wilaiguy ก็จะเป็นประมาณแบบหลายมื้อแน่ แล้วก็พอสบายใจ Wilaiguy ก็จะมาเฮ็ดจั่งซี้นะคะ บอกถึงว่ามันได้รายได้หลายบ่จากการทำ YouTube บ่ได้รายได้หลายดอกค่ะ เป็นเงินเล็กๆ แต่ว่า Wilaiguy ก็จะสะสมเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ จั่งซี้นะคะ เฮาก็บ่ได้ไปลงทุนหยังแม่นบ่คะ แม่นอยู่เฮาอาจจะใช้อินเทอร์เน็ต แต่ว่าปกติแล้วเฮาก็ใช้อยู่แล้วจั่งซี้นะ เฮาก็เล่นอยู่แล้ว เล่นโทรศัพท์ เบิ่งยูทูบ เฮ็ดอยู่แล้ว แต่กับการที่เฮามาเสียเวลานิดๆหน่อยๆในการทำช่องของเฮาเอง แล้วก็มานั่งเว้า มานั่งถ่าย ถ่ายคลิป แล้วก็เอามาลง แล้วมันสร้างรายได้ของเฮาได้ ถึงจะเล็กๆน้อยๆ บางคนเขามีความสามารถ เขาอาจจะเฮ็ดคลิปออกมาได้ดี แล้วก็ปัง ก็หลายคนนะคะ มีผู้ติดตามหลาย นั่นคือส่วนหนึ่งที่ว่าบางคนอาจจะบ่เข้าใจ มันก็สามารถเป็นหนึ่งอาชีพ หนึ่งรายได้ ที่เฮ็ดสร้างรายได้ให้เฮาได้นะคะ โดยที่เฮาบ่ต้องลงทุนหยังหลาย สำหรับบางคนที่บ่เข้าใจนะคะ บ่เข้าใจ แต่สำหรับตัว Wilaiguy Wilaiguy เว้าอีหลี Wilaiguy ทำคลิปเนี่ย กว่าจะได้แต่ละคลิป Wilaiguy บ่ได้เป็นคนที่สมองน้อย เว้าตรงๆซะ Wilaiguy บ่ได้ดูถูกเจ้าของ แต่ Wilaiguy ภูมิใจนะ ภูมิใจตัวเองที่ว่าผ่านกฎผ่านหยังสู้มาได้ถึงขนาดนี้ Wilaiguy เป็นคนที่ทำงานบ่เก่งนะคะ Wilaiguy เป็นคนที่ทำงานบ่เก่ง โดยพื้นฐานแล้ว Wilaiguy เป็นคนที่ ค่ะ ตอนน้อยๆน่ะ ตอนน้อยๆ Wilaiguy น่ะทำงานหนักอยู่กับครอบครัว อยู่กับทางบ้าน แต่หลังจากที่ Wilaiguy อายุ 18 19 19 20 Wilaiguy ก็ออกจากบ้านไปใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพฯ อยู่กรุงเทพฯหลายปี ก็ใช้ผลักดันตัวเองนะคะ หาเงินใช้เอง บ่เคยรบกวนพ่อแม่ ถึงสิบ่มีได้ บ่มีสิกินได้ Wilaiguy ก็บ่เคยไปรบกวนพ่อแม่ มีแต่สิหาให้ บ่เคยรบกวน แล้วก็ Wilaiguy ก็สู้ชีวิตมา ตอน 19 20 น่ะ Wilaiguy ส่งเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนนะคะ ทุกเดือน เดือนหนึ่งเนี่ยจักเท่าใดรอบค่ะ พ่อแม่ต้องการ Wilaiguy ก็หาให้จั่งซี้นะคะ Wilaiguy ก็หาให้ Wilaiguy ก็สู้ชีวิต สู้ชีวิต ตกขึ้น ขึ้น แล้วก็ตกต่ำมาก็หลายรอบนะคะ เพราะความที่ว่าเฮาทางเลือกที่เราคิดว่าเฮาบ่อยากฟังไผในตอนนั้น Wilaiguy ก็จะเป็นคนที่ดื้อแน่ บ่อยากฟังความคิดเห็นของคนอื่นจั่งซี้นะคะ แต่เพราะความที่ว่ามันผิดพลาดมา ผิดพลาด ผิดพลาดมาหลายรอบ แล้วก็ถึงจุดที่มาอยู่ถึงจุดที่ต่ำสุด Wilaiguy ก็เลยเอามาคิดเนาะ Wilaiguy เป็นหยังคือ Wilaiguy คือบ่ลองนำความคิดของคนอื่นมาปรับปรุงมาใช้ นั่นแหละค่ะ Wilaiguy ก็เลยเริ่มกลายเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง คือมันบ่ได้ผิดบ่ได้ถูกดอกค่ะ แต่ว่ามันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี มันก็คือเรื่องดีแม่นบ่คะ Wilaiguy ก็เริ่มเปลี่ยนจากที่คนบ่ได้ทำงานหนัก Wilaiguy ไปเล่นบ้านหมู่น่ะ หมู่ยังบอก กูล้างจานกว่าจะเสร็จน่ะ น้ำยากูหมดขวดละมั้ง หมู่ก็ยังว่าจั่งซี้ พากันก็หัว Wilaiguy คันสิเฮ็ดหยังก็ Wilaiguy ก็บอก โอ้ เฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดบ่เป็น แต่หมู่ก็แบบพยายามจะแนะนำ Wilaiguy โชคดีที่ Wilaiguy เจอพี่ๆ ที่ว่าอยู่นี่ใหม่ๆ เขาใจดีนะคะ เขาใจดี แต่เดี๋ยว Wilaiguy จะมาเว้าสู่กันฟังเป็นอีกคลิปก็แล้วกัน ถึงเรื่องเพื่อนๆ ในต่างแดนเนาะค่ะ ก็บอกถึงว่าเพิ่นก็บ่เคยมาแบบแสดงอาการว่า ข้อยมีเงินกว่าเจ้า ซื้อนู่นนี่นั่น เขาบ่เคยเอามาแบบเขาเรียกว่าเปรียบเทียบ หรือว่าเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าด้อยกว่าเขาจั่งซี้นะคะ เขาก็จะพยายาม เพราะทั้งที่ Wilaiguy น่ะ ตะกี้เนี่ยบ่มาอยู่กับสามีเนี่ยบ่ได้มีหยังนะคะ บ่ได้มีหยัง แต่เพื่อนๆ ก็บ่เคยมาแบบเหยียดเฮา บ่เคยมาเฮ็ดแบบ คือว่าอันนู่นนี่นั่นเฮ็ดให้เฮารู้สึกบ่ดีจั่งซี้นะคะ มันก็โชคดีอยู่จั่งซี้ แล้วทีนี้ก็เฮาเฮ็ดหยังบ่เป็น เพิ่นก็จะสอนจะหยัง Wilaiguy เฮ็ดหยังบ่เป็น Wilaiguy ก็เสนอล้างจงล้างจาน จน Wilaiguy มีมามื้อหนึ่ง จนมีพี่ที่ว่าคนไทยแหละแนะนำงานเนาะ Wilaiguy ก็ไปเฮ็ด ไปเฮ็ด ป่วยขนาดใดก็ไปเฮ็ด ที่ Wilaiguy เคยเว้าให้ฟัง มันจากเริ่มแรกที่ว่า Wilaiguy หลายบางคนเนี่ยอาจจะบอกเลยว่าบ่ไปเฮ็ดดอก ค่าน้ำมันก็แพงมาก เหลือก็เหลือบ่จักบาท แต่เพราะความที่ Wilaiguy ไม่เลือกนะคะ บ่เลือก จน Wilaiguy มีเงินไปใช้จ่าย บ่ได้มีเงินหลายนะคะ บ่ได้มีเงินหลาย แต่สามารถไปจ่ายหรือแล้วก็ส่งกลับบ้านได้ แล้วก็เก็บเจ้าของได้นิดๆ หน่อยๆ แล้วก็ซ่อยเหลือในครอบครัว จนมาโชคชะตาก็ให้ Wilaiguy มีงานมีการขึ้นมาแหน่ Wilaiguy ก็คือความโชคดี การที่เฮามีงานมีการก็คือความโชคดีของเฮาจั่งซี้นะคะ อันนั้นคือความคิดของ Wilaiguy บ่ต้องไปคิดว่า อุ้ย เดี๋ยวจะมีคนมาให้นู่นนี่นั่น คือลาภของเฮา คือหวังคนรวยๆ มาอยู่ นี่ก็คือความที่ว่า Wilaiguy พยายามนะคะ พยายาม พยายาม จากเล็กจะพยายามมาก <laughs> ตั้งแต่ทำยูทูบกลับมาก็โหยเหนื่อย ใส่งานบ้าน ใส่ทำยูทูบ โน่นนี่นั่น Wilaiguy ก็พยายาม แต่เว้าถึงว่า Wilaiguy มีเงินหลายบ่ Wilaiguy ก็หวังภายในข้างหน้า Wilaiguy จะ ความพยายามของ Wilaiguy บ่หยุดนิ่ง คันว่าเฮาพยายามสู้ต่อไป เฮาก็คือสิประสบความสำเร็จคือคนอื่นเขา นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเป็นแนวทางมาให้กำลังใจแหน่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย